แซงซ้อนนะ ไม่ใช่ครบซ้อนนะแซงซ้อน หนึ่งโยวัสแมน สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าที่แสนจะเยือกเย็นนะ <laughs> เยือกเย็น เช้านี้28องศาโอ้ไม่น่าเชื่อนะ วันนี้วันที่19มีนาคม2568นะฮะ บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอีกแล้วเช้านี้มีลมหนาวทุกคน <laughs> ไม่น่าเชื่อ โอ้เดือนมีนาแล้วนะเดือน3แล้ว อ้าวลงอีกแล้ว27องศาแล้วโอ้โหเย็นสบายฮะวันนี้ โอ้ตามที่กรมอุตุบอกนะว่าจะมีลมหนาวลงมา ลมหนาวหลงฤดูอะ เขามีแต่ฝนลงฤดูเนาะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นลมหนาวหลงฤดูอะ จะเข้าสู่เดือนเมษาแล้ว วันนี้เดือนมีนานะ ตอนนี้เดือนมีนาแต่ว่ามีลมหนาวอะโอ้โห ทำงานสบายแน่เลยวันนี้27องศาทุกคนเนี่ยสบายๆครับวันนี้ บรรยากาศเช้านี้เข้ากะเช้าวันที่3ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ อย่างแรกก็คือนี่ฮะลมหนาวเช้านี้ เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะ แต่ก็ต้องเชื่อนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ โอ้ปีนี้นี่ อากาศต้องบอกว่า แปรปรวนสุดๆอะ ทั้งลมหนาวที่หนาวนานมากแล้วก็หนาวสุดๆอะปีนี้ ไม่รู้ว่าปีนี้ฝนจะเยอะหรือเปล่านะ ไม่แน่ครับเพราะว่าฝนก็มาเรื่อยๆนะ มาเร็วด้วยปีนี้ มาแปลกครับปีนี้มาแปลกดูต้นไม้ดิทุกคน ใบใหม่อะเนี่ยมันผลิตใบใหม่แล้ว พร้อมรอรับ ฤดูฝน ใบพร้อมแล้วใบใหม่สำหรับปีนี้ เขียวๆเลย วันนี้ก็มา2กล้องฮะ GoPro แล้วก็ Insta X4 นะ ต้อง เอามาใช้เนี่ยฮะ เดี๋ยวแบตมันจะเสื่อมอะ ถ่ายไปงั้นๆเลยฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะ นวดไว้หน่อยฮะเดี๋ยวถึงเวลาเอาไปใช้จริงๆแล้วโอ้แบตเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องเอาไปใช้งานนิดหนึ่งนะพอได้ใช้ฮะพอได้ใช้
Okay.
โอ้ไม่น่าเชื่อนะอุตุบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าเริ่มตั้งแต่17นะ17เมื่อวานร้อนตับแตกฮะ ไม่คิดว่าจะเจอนะลมหนาวเนี่ย โอ้รถคันนี้เขาดูดบุหรี่นะ รถคันหน้าเนี่ย รีบแซงดีกว่า เช้านี้ยังไม่ได้ยินเสียงรถไฟเลยอะ จะเจอรถไฟไหมเนี่ย ภาวนาอย่าให้เจอนะ <laughs> ไม่อยากเจอช่วงเช้าดิ รถติดอะ รถยังโล่งอยู่ ยังไม่ติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนอง ตริงตริง ทำเสียงให้ฮะ โอ้ฟอร์ซ่าทรงลุง ฟอร์ซ่าธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องบอกเขาว่าทรงลุงหรอก ทรงลุงพูดเบาก็เจ็บนะ <laughs> 7:17 นาทีอะ เฮ้ย คือไหวเถอะ จุ่ม สบายสบายแค่นี้ โอ้ โหเย็นสบายมากฮะ การจราจรค่อนข้างจะคึกคักครับเช้านี้ คึกคักทุกวันเลยนะกะเช้า ไม่มีวันไหนไม่คึกคัก ยกเว้นวันอาทิตย์ โอ้เวฟโซเชง ใช่เวฟเหรอ โอ้เท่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 โอ้โห บึ้มบึ้มมาแล้ว โอ้โหนั่นไง หัวซ่าทรงซิ่ง น้องซ่าผมเนี่ยมันพร้อมพุ่งทะยานเนี่ย ไม่มีจังหวะเลยฮะ เนี่ยตรงนี้ได้อยู่นะ จะไปเลยนะ ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะ โอ้ใช้ความเร็วทุกคน ทะเลทะลาไปเนี่ยเรียบร้อยอะ แน่แน่ จะไปอีกแล้วแต่ว่า โอ้ไปขนาดนั้นแล้วก็ไปเถอะพี่ เอาละ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาทำเวลาแล้ว ภารกิจของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว 7:20 แล้วตอนนี้ เช้านี้กับพ่อหนุ่มรูปหล่อฮะ ADV 350 นะ แต่เขาเจอ รถขิงมาช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะ เจอ 368G มาออปชั่นจัดเต็มราคาก็ พอๆกันนะ คนก็ต้องหันไปมองตัวที่คุ้มค่ากว่านะ ใช่ไหมล่ะ 368G ตัวนี้โอ้โหเป็นรถที่ หายากอะ จองนานมากอะ บางคน3 เดือนแล้วนะยังไม่ได้เลยโอ้ ต้องรีบจองนะเพราะว่าหน้าฝนใกล้เข้ามาแล้ว ต้องจองตั้งแต่ตอนนี้เลยฮะ มีเวลารีบจองเลยนะจะได้รับรถช่วงหน้าฝนพอดีฮะได้ออกทริปพอดี มัวแต่ลังเลเดี๋ยวไม่ได้ขี่เที่ยวนะอย่าลังเลฮะ มีตังค์แล้วก็จัดเลย รถดีรถดี มีหลาย YouTube หลายช่องนะที่เขาไป รีวิวนะทดสอบการใช้งาน ผมว่ามันเป็นรถที่ดีเลยล่ะ ผมก็ยังอยากได้อยู่เนี่ย เพราะผ่อนพอซ่าหมดก็ไม่แน่ฮะผมอาจจะจัด 368G อีกคันหนึ่งนะ อาจจะได้ขาย Forza ก็ได้ฮะไม่แน่ฮะ <laughs> หรือไม่ก็ Forza ก็เก็บไว้ฮะ ให้แม่บ้านขี่ไป Forza ไว้ขี่ในเมืองอะขี่รอๆ Zontes ก็ ไว้ออกทริปอะ โอ้โหเวฟส่งเชียงอะ โอ้รถไม่ขยับเลยทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอุบัติเหตุหรือเปล่านะ เสียจังหวะเลยคันนี้ <laughs> หมดจะตกเกียร์ <laughs> คันนี้เขาจะเลี้ยวไหม นี่คือการขับรถที่ถูกต้องฮะเวลาจะเลี้ยวเราต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ แซงซ้อนนะ ไม่ใช่ครบซ้อนนะแซงซ้อน แหม <laughs> กำลังฮิตเลยกำลังฮิตนะครบซ้อน ส่วนผมก็แซงซ้อนนะ ข้อดีของรถเกียร์ออโต้ก็แบบนี้ฮะ เวลาจะแซงเนี่ยปึ๊ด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 นะเร่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปตบกงตบเกียร์เหมือนรถเกียร์เหรอ เขารออะไรกันเนี่ยฮะ ADV เนี่ย แรงขนาดไหนเนี่ย 7:24อะ ถือว่า ยังโอเคอยู่ ยังไม่ครึ่งนะ เห็นสะพานแล้วเห็นสะพานแล้ว โอ้10 ล้อมา10 ล้อมา โอ้คันนี้เขาจะเลี้ยวนะ โอ้ตัวแรงครับเช้านี้ ท่อลั่นนะแต่ทำไมรูท่อเล็กนิดเดียวเอง โอ้เช้านี้ Xmax แดงฮะ โอ้โหหลายตัวเลือกเลยกันในเช้านี้เจอรถหล่อๆฮะ เมื่อกี้ก็ ADV 350นะ แต่ว่ารถแนวลุยอะมันไม่เน้นหล่อหรอก นี่แนวซิ่งอะ Xmax แดง โอ้หล่อจริงก็คันนี้ แค่สีก็หล่อแล้ว สีแดงมันเป็นสีที่ เร่าร้อนนะ <laughs> ฟอร์ซ่าแซงสบายอะแค่นี้ โอ้เวฟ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  ทำไมไม่ไปเนี่ย โอ้ส่งลุงอีกแล้วฮะโอ้ฟอร์ซ่าขายดีนะ ผมว่า ยังขายดีอยู่อะ Zontes ก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้นะ 368G 350 แต่ก็ยังทำอะไรฟอร์ซ่าไม่ได้ฮะโอ้กระแสดีจริงอะ แปลว่าคนซื้อเนี่ยเขายังไม่เชื่อมั่นนะสำหรับ Zontes ให้เวลาเขาได้ พิสูจน์ตัวเองก่อนนะสักปีหนึ่งนะรถยังไม่ถึงปีนะ7:26 น.ถึงสะพานแล้ว เจ็ด <laughs> เจอทีมงานนะทีมงาน โอ้โหนี่มันกลิ่นสองทีอะ พ่อหนุ่มสองทีอะ วัยรุ่นยุค 90 LS โอ้โห LS โดนฟอร์ซ่าแซงแล้ว อย่างว่าเนี่ยมันตามยุคตามสมัยนะ สมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็น บิ๊กไบค์ไหม น่าจะบิ๊กไบค์สมัยยุค 90 เนาะเพราะมันแรงมากนะตอนนั้น ถึงวงเวียนแล้วทุกคน โอ้ยข้างหน้าเนี่ยมันดูดบุหรี่นะ ผมต้องรีบแซงนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ